ข้อ สิบเก้า อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงอยู่ในจังหวัดใด ข้อหนึ่ง พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ข้อสอง สกลนคร กาฬสินธุ์ ข้อสาม ตาก นครศรีธรรมราช ข้อสี่ เพชรบูรณ์กับชัยภูมิ อ่ะ เขาถามถูกไหมว่า อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงอยู่ในจังหวัดอะไร พี่ใบ้ให้ก่อนว่า อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเนี่ย อยู่ในเขตภาคเหนือ โอ้โห พอบ้าอย่างนี้แล้วเหลืออยู่ข้อเดียวเลยจริงป้าว่าอยู่ที่ไหนเอ่ย อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเนี่ย ตั้งอยู่ในเขตจังหวัดของเพชรบูรณ์ที่มีรอยต่อกับแถวแถวพิษณุโลกด้วย เพราะฉะนั้นเขาเขาถามว่าอยู่ในจังหวัดไหนก็ต้องตอบข้อหนึ่ง ส่วนสกลกาญ ส่วนตาก นครศรีธรรมราช เพชรบูรณ์ ชัยภูมินี่ไม่ถูกต้องนะ ส่วนใหญ่มักจะเป็น ไอ้นี่อุทยานแห่งชาติอื่นๆที่ไม่ใช่ทุ่งแสลงหลวง ทุ่งแสลงหลวงอยู่ที่พิษณุโลกกับเพชรบูรณ์เท่านั้นนะ ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งนะคะ